พี่บิ๊กบอกว่ามึงเคยสักลายมือปะ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าการมาสักลายมือเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนดวงชะตาของเรา
ก็มือเนี่ยจะเป็นมือยับยับแบบทำเส้นเงินใหม่นะทำเส้นงานให้มีชื่อเสียงกว่าเดิม แล้วก็ทำเส้นเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์ให้เด่นจะได้ทั้งชื่อเสียงและเงินทอง เพราะฉะนั้นทำเส้นสีซ้ำเสา
ครับ
อ่าเขาเรียกโทษทีทำเส้นพุทธให้แข็งแรงเสร็จปุ๊บต่อกับเส้นเงินแล้วลิงก์เส้นราหู มันจะเหมาะสมกับพวกลูกแล้วก็จะทำเส้นคุ้มครองให้ เดี๋ยวพี่น่าจะแก้ประมาณนี้
เจอกันอีกครั้งครับกับ
ครับผม
รายการ
เปิดซิงครับผม
เปิดซิงนี่วันนี้เรามาทำอะไร
จริงๆคือวันก่อนอ่ะพี่บิ๊กชวนก๊อตมาที่นี่ที่
อืม
เจ เจมอลล์พี่บิ๊กบอกว่ามึงเคยสักลายมือปะก๊อตก็บอกก็ไม่เคยก็ไม่รู้เลยพี่บิ๊กบอกว่าจริงๆมันจะมีพวกลายมือที่แบบเสริมดวงถ้าเราสักอ่ะใช่ปะ
อืม อืม อืม
อันนี้คือยังไงอ่ะ
มันจะมีที่เป็นอะไรนะดอกพิกุล
อ่าได้ยินได้ยินเวลาคนเขาสักกันแล้วเขาบอกโอ้โหรับเงินรับทองอะไรแบบหนุนโชคใช่ปะ
อืม กูไม่รู้ What the fuck? โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสักลายมือกันนะครับเขาบอกว่าเป็นการสักลายมือมหาเศรษฐี
อ่า อ่า
กับนี่เลยร้าน
เดว
เดวาอ่า เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูในเดวาคชานำนะครับจะเห็นหมอเกตในหลายๆรายการเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสถานที่นี้กันดีกว่าว่าสถานที่นี้เป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ
ชื่อว่าเดวาคชานำใช่ไหมครับ
เดียวอย่างเดียว
เดวาคชานำนะครับอ๋อเดวาอย่างเดียวอ่าแล้วเราก็เปิดมาเดวาคชานำที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
มีการสักลายมือเศรษฐีนะคะ
ที่นี่จะมีการสักลายมือเศรษฐีเขาบอกว่าสักแล้วรวย
เขาบอกว่าการสักลายมือเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมครับคุณหมอต้องดูไหมว่าแบบว่าอันไหนเหมาะกับเราอันไหนเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นความต้องการของลูกค้าว่าคุณลูกค้าอยากได้เรื่องอะไรอะค่ะแล้วคุณ
อ๋อ
อืม
หมอก็จะเพิ่มเส้นลายนั้นเส้นลายมือให้
จริงๆแล้วมันมีหลายคอร์สนะครับก็คือจะมีตั้งแต่คอร์ส
คอร์สที่หนึ่งถึงคอร์สที่ห้าค่ะ
เปิดดวงรับทรัพย์
คอร์สที่หนึ่งคือคอร์ส
เปิดดวงรับทรัพย์
เปิดดวงรับทรัพย์นะครับอ่านี่เลยนี่
ใช่
อืม
คอร์สที่หนึ่งเป็นคอร์สเปิดดวงรับทรัพย์ครับคอร์สที่สองก็คือคอร์สเศรษฐีคนใหม่คอร์สที่สามเป็นคอร์สมหาเศรษฐีแบบ
เศรษฐีคนใหม่
วี ไอ พี คอร์สที่สี่ก็คือเจ้าสัว วี ไอ พี และคอร์สที่ห้าคือการ
ซูเปอร์วี
ซุปเปอร์
ไอ พีมหาเศรษฐี
เออซูเปอร์ วีไอ
พันล้าน
พีมหาเศรษฐีพันล้านใครอยากเป็นมหาเศรษฐีพันล้านมาที่เดวาที่ เจ เจ มอลล์ ชั้นสอง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปหาหมอเกตกันดีกว่าว่าลายมือแบบนี้จะต้องเพิ่มเส้นอะไรบ้าง
ใช่
นะ
แล้วแต่ว่าทั้งมืออะพี่บิ๊กอะ
เฮ้ย จริงๆแล้วเขาบอกว่าการมาสักลายมือเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนดวงชะตาของเรา แต่สิ่งสำคัญเลย เราต้องขอความรู้จากอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์เกตครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับนี
บน้องบีน้องก๊อตสวัส่ดีครับ
ครับ
อาจารย์เกตนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ อาจารย์ออกหลายรายการมาก ขออนุญาตนั่งนะครับอาจารย์อ่ะก่อนนั่งโอเค
นั่งเชิญนั่ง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 อ่ะน้องก๊อตนั่งเลย
ในด้านเนี้ยครับอาจารย์ปกติแล้วเราจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่ไม่เคยมา หรือว่าแบบอยากจะลองสักลายมือสักครั้ง
อืมก็คือเอาจริงๆก็คือว่าสักลายมือเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอ่าเขาเรียกว่าวิชาหัตถศาสตร์แต่จริงๆคือเราต้องรู้หลักวิชาว่าเส้นจริงๆอะครับวิชาหัตถศาสตร์เนี่ยมันมีหลักการจริงๆยังไงบ้างคืออาจารย์เนี่ยจะต้องมีโปรไฟล์แล้วก็รู้ในเรื่องราวตรงนี้อะให้ให้ให้มากๆและหลังจากนั้นเรามาดูซิว่าเส้นที่อยู่ในตำราเป็นพันปีแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาล้อกับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแล้วเอามาอยู่ในมือเราพี่ย้อนไปย้อนมามันเป็นสถิติ
ควรเริ่ม ครับ อืม
มันหมายความว่าเส้นถ้าเกิดน้องเป็นเส้นเป็น star มันก็จะมีสัญลักษณ์ของการเป็น star เนี่ยมันขึ้นแต่ในน้องก๊อตเนี่ยจะขึ้นขึ้นหรือยังวะขึ้นหรือยังวะเดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าเกิดเราทำงานในวงการเราจะสามารถเพิ่มหรือเติมเส้นนะครับให้มันไปในทิศทางของงานของน้องก๊อตโดยหลักวิชาการแล้วเนี่ยครับสมัยประมาณสมัยก่อนเลยเอาอย่างนี้สมัยลึกๆเลยคุณย่าก็จะเอานิ้วนิ้วเนาะเล็บเนาะกรีดให้ลูกหลานมีวาสนา
ครับ อ่า
พอพัฒนามาเฮ้ยการสักยันต์ไทยก็ทำไมสักแท็กทูที่ตัวหนุมานเสือเขี้ยวอะไรต่างๆถ้าเกิดเราจะเอาเข็มเล็กๆเนี่ยมาสะกิดเปิดผิวให้มันเป็นลักษณะลายเส้นมือเนี่ยมันก็มีคนทำมาเสร็จปุ๊บทำมาปุ๊บอะพลังงานก็ถือว่าใช้ได้ในลักษณะที่ว่าเป็นไปในทิศทางที่เราเสริมเติมอ่าก็เป็นการทำมาแบบนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสักลายมือเศรษฐี
ทำได้ อย่างนี้ใครก็ไม่สามารถที่จะมาสักมั่วซั่วได้ถูกต้องป่ะครับ คือจะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านนี้เฉพาะ
อืม อ่ะจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นไง
อ่า
อ่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นในในฐานะอะไรก็คือหนึ่งมีลูกค้ามาหาพี่หมอเสร็จปุ๊บเดินเดินเข้ามาอุ้ยร้านสักลายมือมาสักเลยพี่หมอบอกว่าพี่อย่าไปทำแบบนี้นะอยู่ไม่สักห้ามสักมั่วๆนึกออกไหมน้องจะไปเสริมของอ่ะเราก็ไม่ใช่ว่าเราแหมไม่ได้แย่ขนาดนั้นมาแล้วอยู่ๆแบบมาสักเลยอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเจอเขาไม่ค่อยดีไม่รู้เส้นจริงจังในชีวิตเราไม่ค่อยโอเคนะ
ครับ อืม ใช่ไหมชีวิตมันจะเปลี่ยนไป
ถ้าเราไปทำแบบนี้ ใช่ใช่เพราะสักผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนี่คือ keyword นี้ใช้ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าก่อนที่จะดูอ่ะหนึ่งดูว่าหนึ่งอาจารย์เป็นใครที่หนึ่งอันที่สองคือศึกษาชัดเจนมีสถาบันรับรองไหมนะอันที่สามรีวิวเป็นยังไงหรือลูกค้าสักเนี่ยมีรูปใน
อืม ครับ อืม อืม
Facebook หรือ ไอ จี แล้วมีคนที่มีชื่อเสียงอยู่บ้างไหมหมายความว่าเขาต้องพิจารณาแล้วถูกไหมว่าดีเขาก็เลย
อืม ครับ มา
มาแล้วก็ค่อยมีรูปออกมานั่นถือว่าเป็นการคัดกรองเบื้องต้นส่วนหนึ่ง
อาคุณหมอครับอย่างเงี้ยเส้นอย่างเงี้ยเราต้องเติมเรื่อยๆไหมครับ
อย่างนี้ก่อนละกั่น คืออย่างนี้ฮะจริงๆหลักการเลยเนี่ยขออย่างเดียวเลยคือหน้ามือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องต้องมาเติมและทำต้องจาง
อืม
คือเส้น ต้องจางเพราะเส้นจริงที่เกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงทุก สองถึงสาม เดือน
อ่า
เส้นจริงที่เกิดขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเราทำเส้นแล้วค้างไว้คือหนึ่งสักลึกสักลึกมากๆหนึ่งลูกค้าจะรู้แล้วว่าเจ็บ อันที่สองเส้นใหญ่ไม่สวย
อ่า
อันนี้คือสักลึกเพราะว่าลงไปชั้นไขมันพอสักลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นค้างไว้เป็นปี แต่พอเราเปลี่ยนดวงดวงเปลี่ยนเราไม่สามารถ control เส้นจริงครับที่เกิดขึ้นได้
อืม
แล้วถ้าเกิดเส้นจริงปุ๊บสมมติอีกสามเดือนน้องจะถูกหวย พอมาปุ๊บเส้นนี้เกิดการตัดจากเส้นสีแดง กลายเป็นว่าจากดีๆนะ กลายเป็นว่าไม่ดีแล้วเมื่อสามเดือนถัดมาทำยังไงอะแก้สีแดงออกดิออกยังไงอะเลเซอร์ออกเลเซอร์ก็หลายตังค์อ่าค่าสักร้อยหนึ่งค่าทำเอาออกหมื่นหนึ่งอะ
ไม่ดีเลยอืม อืม
อ่าแล้วที่สำคัญออกแล้วมันไม่ได้เนียนนะเป็นเป็นแผล เพราะฉะนั้นแค่จุดไฝจุดเดียวที่อยู่บนหน้ามือนี่คือความซวยก็บังเกิดในเรื่องนั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยมือฝ่ามือไม่ดี
อืม
ไม่ดีเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ
พูดง่ายๆก็เหมือนจะควรจะมาเติมทุกสองถึงสามเดือน
คือถ้าทำพี่จะบอกอย่างนี้เสมอว่าสักเสร็จเส้นจะจางประมาณหนึ่งเดือน
อ่า
พอเส้นจางเสร็จปุ๊บอะครับดูซิว่ามันบังเกิดผลลัพธ์อะ result เนี่ยออกมาในทิศทางที่เราต้องการดีบ้างเล็กน้อยหรือเปล่าถ้าดีมาเติมได้
อืม อืม อืม
อ่ะแต่ถ้าเกิดไม่ดีเราก็ไม่ต้องเจอกันอ่าเพราะว่าเป็นเป็นพี่พี่ถ้าไม่ดีพี่ก็จะไม่เติมนี่มาเติมทำไมให้เจ็บตัวอีกใช่ไหมและเสียตังค์ด้วยก็เลยบอกว่าประมาณนี้ถ้ามันมีแต่ทิศทางที่ดีครับมันก็จะส่งเสริมดีแต่สุดท้ายท้ายสุดอย่างที่บอกว่ามาทำปุ๊บแล้วนอนอยู่เฉยไม่มีทางไม่ต้องมาถ้าอย่างเงี้ยคือเอาตังค์ไปกินหมูกระทะกินลูกเออพอมามาตั้งใจทำงานในงานที่เราทำเต็มที่มีพลังงานครูบาอาจารย์สนับสนุนอันเนี้ยจะจะ
อ่า ครับ ใช่ ครับ อืม อืม อืม
perfect
ครูก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่ประคับประคองเราแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะนอนอยู่บ้านนะครับเราก็ต้องทำงานด้วยเดี๋ยวให้คุณหมอรบกวนคุณหมอดูลายมือให้น้องหน่อยครับว่า
ส่วนหนึ่ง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  ถูก มาเชิญเลย
ซุปตาคนนี้นี
ซุป่ตาก๊อตมาดูซิขออนุญาตนะครับ
ครับผมขออนุญาตครับ
คืออย่างนี้เส้นเราอะเส้นเส้นสมองอะมันยาวพอมันยาวปุ๊บเนี่ยครับมันก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของการครีเอทีฟเป็นการคิดวิเคราะห์แยกแยะดีแต่ในความอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีความมโนจิตสูงไปหน่อยมันจะมีความคิดคิดแบบคือถ้าถ้ามองในแง่คือมันจะมีลักษณะเส้นสมองแบบผู้หญิงมันจะคิดเยอะไปกว่าความเป็นจริงมีความวิตกกังวลตกได้มากกว่าปกตินะครับเส้นนะครับมีสิ่งคือเส้นวาสนาเนี่ยของเราเนี่ยมาในทิศทางที่ของก่อนเนี่ยมาในทิศทางที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนสนับสนุนอะไรดีอยู่แล้วอันเนี้ยก็จะเหมาะกับการทำธุรกิจถ้าขายก็เป็นพวกอ่าทำอ่าเขาเรียกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยดารงดารามีคนโอบล้อมหรือหลังจากนี้ครับสักสามสิบเดี๋ยวได้ทำธุรกิจหรือหา product อะไรสักอย่างขายแล้วก็วาสนาเนี่ยอยู่บล็อกแค่นี้เองแต่ของดีของลูกนะณเวลานี้เป็นวงสุขวงสุขคือวงนี้เลยเว้ยวงนี้เป็นวงทิศทางที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนเข้าเยอะในตำราเนี่ยเขาว่าในตำราว่าเป็นอะไรรู้ป่ะผู้หญิงบ้านแตกผู้หญิงบ้านแตกหมายความว่ามีผัวแล้วแล้วก็มีผัวสองผัวสามผัวสี่อีกแต่ความเป็นจริงในตำรามันหมายความว่าโอ้ยคนนี้คงสวยอ่ะคงหล่อหน้าดูอ่ะแต่แม่งมันไม่ยับยั้งชั่งใจเพราะฉะนั้นเรามีวงสุขตรงนี้เหมาะสมกับการเป็นดารานักแสดงและคนเป็นมีชื่อเสียงในลักษณะแบบนี้ถูกต้องแล้ว เส้นราหูครับตรงนี้มันจะทำให้น้องเนี่ยได้งานแบบฟลุกๆได้งานแบบง่ายๆได้งานแบบอะไรที่ไม่คาดหมายคาดคิดของเราก็เดี๋ยวพี่จะใส่เกี่ยวกับเรื่องของทำเส้นเงินใหม่นะทำเส้นงานให้มีชื่อเสียงกว่าเดิมแล้วก็ทำเส้นเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์ให้เด่นมีดอกจันอยู่ตรงโคนโคนเงินจะได้ทั้งชื่อเสียงและเงินทองอาจจะต้อง
ตรงที่ว่าเศรษฐีจะรู้
นี
จัดให้ประมาณนี้ได้
่
ถ้าเป็นไปได้คุณหมอก็ช่วยปิดเส้นที่เงินจะรั่วด้วยได้ไหมครับ
<laughs> ก็มือเนี่ยจะเป็นมือยับยับแบบนี้คืออันเนี้ยเส้นสมองอ่ะมันมันมันเวทตลอดเพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
acting ทำงานแบบเนี้ย imagine หรือภาวะอารมณ์เนี่ยจะทำงานมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นสมองด้านขวาครับในลักษณะวิทยาศาสตร์นะครับจะทำงานมากกว่าปกติก็จะเป็น emotion เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเลย
อืม ครับ อืม ครับ
อ่าทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงเนี้ยไฟดำของลูกอ่ะไม่ดี
อืม
ไฟดำอะครับมันขึ้นตรงนี้โคนตำแหน่งราหูเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมมือมือมือไหนเนี่ยสะอาดสะอ้านมากกว่าก็จะเป็นมือขวาอันเนี้ยเล่าให้ฟังพอมือซ้ายปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าจุดดำเป็นจุดที่ไม่ดี
ครับ อืม ครับ ไม่ดี
พอไม่ดีปุ๊บอ่าน้องนี่ขึ้นกี่จุดมีนี้หนึ่งจุดอันนี้โคนโคนรากฐานอันที่สองคืออันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของภาวะครอบครัวความรักอันนี้เล่าให้ฟังแต่ส่วนใหญ่อันเนี้ยครับจุดเนี้ยครับพวกเนี้ยอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของดาวพระราหูก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภง่ายๆโชคลาภฟลุกๆเนี่ยครับเราจะโดนสกัดกั้นเพราะฉะนั้นสิ่งพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่มันขึ้นอยู่มือเจ้ากรรมทั้งหมดก็เลยจะบอกว่าให้เราคิดว่าเจ้ากรรมเนี่ยมันมีผลต่อเราก็คือว่าเราจะทำอะไรแล้วตามเนี่ยมันจะมีคนที่คอยสะกิดเราถ้าบุญเราไม่ถึงในในภพชาติปัจจุบันเพราะฉะนั้นต้องจี้ออกแต่คนนี้ครับโดยความมือนะครับจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเส้นอ่ะมันเกิดการยับมาก
ครับ อืมอืมครับ อืม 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 ครับ ครับ
คนนี้ครับมีวงทั้งสองวงวงนี้และวงพฤหัสวงพฤหัสเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสายมูถ้ามาสายมูทำทำอะไรพวกนี้ได้อะก็ดีแล้วก็
ครับ ครับ
X cross ตรงนี้ครับมีความ X ที่เยอะเพราะนั้นอย่างที่บอกอะงานการวิจัยของรัสเซียเนี่ยเขาบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะจากคนสองล้านคนที่มี X cross และคนที่มี
อืม
X cross ตรงนี้จะบ่งบอกว่าจะเป็น leader จะมีคนเก่ง
อืม
เพราะนั้นทำเส้นสีทำเสา
ครับ
อ่าเขาเรียกโทษทีทำเส้นพุทธให้แข็งแรงเสร็จปุ๊บต่อกับเส้นเงินแล้วลิงก์เส้นราหูมันจะเหมาะสมกับพวกลูกแล้วก็จะทำเส้นคุ้มครองให้เดี๋ยวพี่น่าจะแก้ประมาณนี้
นี่ถือว่าแม่นมากครับหมอเกตเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสักลายมือของหมอกันว่าขั้นตอนของหมอทำยังไงกันบ้างไปครับ
เออสิ่งที่ลูกค้าลูกค้าอยากถามก็คือหนึ่งเจ็บไหม
ครับ
อันที่สองเลือดเลือดไหลไหม
อ่า
ใช่อันนี้คือสี แล้วก็พี่หลักการคือเราจะทำเขาเรียกอะไรทำเส้นให้เล็กๆพอแล้วก็สะกิดผิวด้านบนพอไม่ต้องเยอะมาก
ครับ อืม จริงๆตอนแรกผมก็กลัว เอ๊ะ สักลายมือครั้งแรกจะเจ็บไหมแต่เออพอลงไปแล้วไม่เจ็บ
ไม่ใช่ ไม่แต่จริงๆคือมันต้องมันอยู่ที่เทคนิคการทำอะว่าว่าขูดไม่ขูดขูดแรงขูดเบาอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ลองมาทุกวิธีแล้วเพราะว่าพี่กลัวเจ็บแล้วก็สักกับตัวเองไง
อืม ครับ อืม ครับ
คือพอสักกับตัวเองแบบใช่ใช่เพราะอันไหนไม่เจ็บปุ๊บพี่ก็ลุยอันนั้นแหละ
ลองกับตัวเองก่อน
อ่าใครนะฮะอยากสักลายมือนะครับก็มาได้นะครับที่ห้าง เจ เจมอลล์ ชั้นสองนะครับหลังเคอรี่นะครับหรือ at sign ถ่ายรูปมือมาให้ดูก่อนว่าจะทำคอร์สไหนให้ปรึกษาก่อนได้จะทำไม่ทำค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ไลน์ แอดนะครับ at sign DEVA at sign DEVA หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สี่ เก้า หก หก หกครับฝากไปด้วยครับ
อ่าโอเคใครอยากจะจองคิวใช่ไหมคุณหมอต้องจองคิว
ต้องจอง walk in ไม่มี
อ่าต้องจองคิวนะครับ walk in ไม่มีขอขอบคุณเดวาแล้วก็คุณหมอมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการเปิดซิง
ครับผม เปิดจริงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ว้าวนี่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อจากร้าน
ยักษาครับผมนี่
อ่า ขอขอบคุณเสื้อจาก YAKZA นะครับนี่
ครับผม
ใส่นิ่มสบายมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวทิ้งไลน์แล้วก็เพจไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนี่
อ่าเป็นเสื้อมูเตที่
นี่อันนี้นี่ลาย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 
ที่ เราเนี่ยศรัทธาองค์ไหนเราก็ซื้อองค์นั้นมาใส่เลยใช่
เอออันนี้เป็นลายของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณแบบขาวกับแบบสี
อันนี้เป็นลาย ใช่ ใช่ สีดำ
ดำ
ก็จะมีหลายองค์เลยที่เราบูชาเราบูชาองค์ไหนเราก็ซื้อองค์นั้นมาใส่
ใช่มีพระพิฆเน
จะมีพระพญานาค
ศพญาปู่พญานาคอ่า
อ่า ก็มี
นั่นแหละ
องค์พระแม่ลักษมีองค์พระแม่
ไม่ไม่มี
อุมาไม่มีไม่มี
อันที่กอดพูดอะหมายถึงว่าไม่มีอ่ะ
ก็ใช่ก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเราทิ้งคอนแทคไว้ให้สามารถไปหาซื้อได้เลยเพราะว่าที่ร้านมีหลายสีมีหลายลายมีหลายผ้าไม่ว่าจะเป็นคอกลมแขนยาวเสื้อเชิ้ต
ครับผม ใช่ แต่ผ้ามันสบายอ่ะ
เออแต่ผ้านี้ผ้าสบายมากผ้านิ่มมาก
เป็นผ้าเหมือนผ้ากีฬากึ่มกึ่มกีฬาอันนี้นะสำหรับแบบนี้
อืม อืมใส่ไปไหนก็ได้นะ
ร่ม อืมใส่ไปไหนก็ได้เลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบโอเวอร์ว่าเราแบบโอ้โห
ไม่ได้ดูมูแบบโอ
บูชาขนาดนั้นเอ้อใช่ก
ยขนาดนั้น็แต่ว่า
ดูแบบใส่ชีวิตประจำวันได้เลยเนี่ยก็ใส่ปกติเออ
อืม นอกจากใส่สักลายมือแล้วเราก็ยังมูอย่างอื่นได้อีก
จริงเนาะ
นะยังไงฝากร้าน YAKZA ไว้ด้วยฝากเสื้อผ้าแบรนด์
ครับ
YAKZA
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ชื่อเสียงเนาะ
ชื่อเสียงเรื่องเงินเรื่อง
ไม่ชื่อ ไม่ชื่อเสีย
ไอ้
<laughs> ชื่อเสียง
ชื่อเสียง
เรื่องแรกของก็คือเจ็ดปีที่แล้วครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
เอ่ออยากจะร้องให้ดังเดอะซีรีส์ครับเล่นกับพี่สายป่านนะเรื่องนั้นก็ได้เป็นพระเอก
นี่อันนี้นะครับเป็นเดี๋ยวหมอจะเขียน
หน่อย กระซิบกระซิบทำไม ใช่ใช่ใช่ ปกติ
เดี๋ยวหมอจะเขียนให้นะครับ
ให้ฝากพอเลยครับพี่
อ๋อครับ
ทำท่าอะไรวะกัน ไม่มีใครห้ามด้วยนะ
มันจะโชว์มือ
จมมือ